เดี๋ยวมีรูปกับมีคลิปเป็น
มีรูปมีคลิป
ประกอบอยู่ครับ
มีรูปมีคลิปทุกอย่าง
ได้
เล่าต่อไปเลยครับ
เลย แล้วทีเนี้ยเขาขับบีบแตรไล่ผมปิ้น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 แล้วเขาบอกว่าเขาเบียดผมให้ผมจอดผมบอกว่าผมไม่จอดพี่มันเป็นที่มืดผมขอไปที่สว่าง
อ๋อเหตุเกิดตรงไหนนะถนนเส้นพิษณุโลกใช่ไหม
พิษณุโลก
ใช่ครับ มันเป็นที่มืดแล้วทีเนี้ยผมไปไปมาเขาก็เลยแบบว่าเขาขับขวางผมเลยเขาไม่ให้ผมไป
ครับ ครับ ขวางเลยใช่ไหม
ขวางเลยครับเขาไม่ให้ผมไปขวางสองเลนสองเลนถนนนะไม่ให้ผมถอยเขาก็ถอย
โอเค ครับ ครับ
พยายามยังไม่
ผม
ครับ
ได้ระบบตำรวจนะ
เดินหน้าเขาก็มาขวางผมอีกรอบหนึ่ง
ครับครับ
ก็จะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวฟังรอใช่ไหมถ้าใกล้เวลา ไปรอครับ
เป็นแบบนี้ครับจนผมบีบแตรรถ บีบแตรรถเพื่อที่เรียกความสนใจให้ได้มากที่สุดก็คือมีจราจร
น้องมาคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมมาคนเดียวก็จะมีจราจร
ฮัลโหลครับ
ครับที่เขาขับตามมาดูว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วทีเนี้ยผมเปิดกระจกคุยกับจราจร
ครับ อืม
เดี๋ยว
เปิดกระจกคุยกับจราจรว่าพี่เดี๋ยวผมจะลงไปนะครับแต่ว่าผมขอรอพวกพี่ๆผมก่อน
เดี๋ยวเป็นยังไงครับคุยกับพี่ป่านะครับ เจ๊ ข้างในนะปช
รอพวกพี่ๆผมมา ก็จะประมาณนี้แล้วทีเนี้ยคนที่เขาขับรถขวางผมเขาเดินลงมาแล้วเขาก็เดินมาบิดกุญแจรถผมแล้วเป็นสภาพนี้ครับ
ที่เราก็จะ อืม
จับได้ไหม
จับแล้วจับได้ครับจับได้ครับ
ได้ครับ
แล้วมัน
มันเสียหายครับเพราะมันบิดไม่ได้แล้วทีเนี้ยมันก็แตกมันแตกออกตรงเนี้ยคือมันแตกออกครับ
คือทรัพย์สินเราเสียหาย
ใช่กุญแจก็เบี้ยวครับ
แล้วมีอะไรอีกไหมมีอะไรที่ช่วย
ก็
ประสงค์อะไร
มีอะไรให้พี่ช่วยอีกไหมคือผมอยากทราบว่าเขาเป็นใคร
โอเค
อืม
อยู่ที่ไหนสังกัดไหน
ทำไมเขา สังกัดไหน
ใช่ครับ
ครับ
ใช่
เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งไม่ได้เลย
แต่เราจำทะเบียนรถได้เนาะ
จำได้
จำ
มีหมดครับ
ครับมีหมดครับเขาไม่ได้แจ้งผม
ได้ครับ มีรูปนะครับ
มีรูปมีอะไรหมด
เลยเขาจะพยายามขอดูบัตรผมอย่างเดียวแต่เขาไม่แสดงบัตรเขาก่อน
โอเค
ที่จะมาขอดูบัตรผมผมก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงเขาก็มาพูดมาขู่
โอเคเรากลัวมันกลัวความ
เพราะว่าชุดก็ไม่ได้ใส่ชุดตำรวจด้วยใช่ไหม
ไม่ปลอดภัยด้วย
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือต้องเล่าต่ออย่างนี้ว่า จากที่น้องเขามีปัญหาเนี่ยเขาก็โทรหาผม
ครับ
ซึ่งผมก็จะพักผ่อนกันแล้วหมายความว่าคือผมเห็นทุกเหตุการณ์ในช่วงก่อน
โอเค ไอ้ช่วงกี่โมงนะเนาะ
4 ทุ่ม
สี่ทุ่ม 47ครับ
สี่ทุ่ม หมดยังเดี๋ยวพี่จะได้อธิบาย ในส่วนของขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ตำรวจของนางเลิ้ง
เดี๋ยวครับอันนี้เดี๋ยวให้น้องแสดงเจตนาว่าทำไมพวกผมถึงมาวันนี้ครับก็คือที่มาวันนี้คืออยากให้ทางสน
เปิดแม็กก็ได้ฟัง
ครับก็คืออยากให้สน นางเลิ้งเนี่ยคือรับผิดชอบว่าเป็นอยู่ในเขตพื้นที่ของพวกพี่เนาะ
ใช่ใช่
คือรับผิดชอบว่าสองคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนแล้วทำไมถึงมีเขตทำไมถึงมีอำนาจมาทำแบบนี้ได้กันในเขตแบบนี้
ครับ โอเค เดี๋ยวพี่อธิบายขั้นตอนกฎหมายของนางเลิ้งให้ฟังก่อนนะ คือถ้ามันมีเหตุเกิดเนี่ยไม่ว่าเป็นน้องหรือประชาชนคนไหนเนี่ยถ้ามันว่ารู้สึกเหตุเกิดในท้องที่นางเลิ้งตำรวจนางเลิ้งเราอ่ะก็จะมีขั้นตอนในการรับแจ้งความนะรับแจ้งความแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนในการสืบสวนสอบสวนตามขั้นตอนมันจะมีฟังก์ชันในการดำเนินการคล้ายๆกับงานเอกชนนะเนาะเหมือนราชการก็จะมีฟังก์ชันในการรับแจ้งความแล้วก็สืบสวนสอบสวนว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงเนาะ นี่คือขั้นตอน ส่วนที่ว่า สมมุติถ้าบุคคลคนนั้นอ่ะเป็นตำรวจสมมตินะ ซึ่งพี่ตรวจสอบในเบื้องต้นของตำรวจนางเลิ้งของพี่ ไม่ใช่ตำรวจนางเลิ้งเนาะคือหลักการไม่ใช่ตำรวจนางเลิ้งแต่ถ้าเป็นตำรวจ คราวนี้ตำรวจที่อธิบายข้อกฎหมายให้เราฟังเนาะตามเขาเรียกว่าตาม
แต่ว่าเขาไม่ได้มาในฐานะตำรวจหรอกครับเขามาในฐานะอะไรก็ไม่รู้ครับ
กฎ เดี๋ยวพี่ทำอธิบายแป๊บเดียว แต่ถ้า ในฟังก์ชันของ ข้อกฎหมายคือหลักการเนี่ยเขาเรียกว่ากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 17 เจ้าหน้าที่ตำรวจ มีอำนาจสืบสวนทั่วราชอาณาจักร ดังนั้น ตำรวจถ้ากรณี ถ้าพบเหตุต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้
อันนี้ อันนี้เข้าใจอยู่พี่แต่ว่าคือเขาไม่ได้แสดงบัตรไม่ได้แสดงไม่ได้ใส่ชุดอะไรมาเลยพี่
เข้าใจครับ
อ๋อเหรอ
เขาขู่ผมก่อนเลย
คือ
ใช่พี่
ถ้าสมมุติเกิดแบบเขาจะ
แล้ว
ทำร้ายประชาชนอ่ะ
เออ
ทำร้ายก็ผิดกฎหมาย
ใช่พี่
เข้าใจผิดแต่บางครั้งตัวกฎหมายมันไม่สามารถบีบได้ทันทีไงผู้กำกับ
อ่า
เนื้อไหมแต่คือหมายความว่าเราบริสุทธิ์ใจในการให้ดูหมายความว่าท่านก็มีสามารถประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะขอดูบัตรได้เช่นกันแค่
ใช่
ใช่ใช่ใช่ดูได้ตำรวจก็ต้องแสดงบัตรให้เราดู
นั้นเองแต่ คือ ใช่แต่ความจริงมันไม่ได้แล้วเขาขับ
แต่ในความเป็นจริง
เอาเหรอ
รถหนี
ใช่เขาขับรถหนีขับ
คือเหตุผลที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ย
เหรอ
รถชนครับขับรถชนที่ไหล่ผมแล้วเขาก็หนีไปเลย
ใช่
อ๋อโอเค
คือผมไม่มีปัญหากับทางสน.นางเลิ้งเลย
เออ
ใช่ครับ
แต่ผมแค่รู้สึกว่าเขาเนี่ยทำให้ประชาชนเนี่ยไม่ปลอดภัย
โอเค หายใจอึดอัด หายใจอึดอัด
แค่นั้นเองครับท่าน
โอเคได้จะใส่ใหม่
คือ ผมแค่รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยหนึ่งเราแค่ขอดูบัตร
อืม
ครับครับ
แล้วเราก็ขอโทษกันมาคุยกันแต่นี่หนึ่งเขาไม่เคลียร์เขาไม่เจรจาแล้วเขาขี่รถหนี
ครับโอเค เอาไม่เคลียร์กับเรา โอเค
มันหมายความว่าถ้า เราไม่มีสื่อหรือถ้าเราไม่แสดงออกมาเรียกร้องและยืนหยัดแบบนี้หมายความว่าประชาชนจะพูดเรื่องอะไรหรือจะแสดงออกความคิดเห็นอะไรก็จะมีปัญหาใช่ไหมครับ
เอาไม่ใช่คืออย่างนี้น้องคือหลักการเนี่ยตำรวจนะมีตำรวจโทษนะตำรวจเราคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะก็คือทำทุกบาทเนี่ย มาจากภาษีของประชาชนนะ
ใช่
ดังนั้นตำรวจเราก็ต้องดูแลประชาชนอยู่แล้วโดยหลักการเนาะอันนี้พี่พูดหลักการให้ฟัง
แต่เขา
ครับครับผม
ก่อนนะ ดังนั้นโดยเฉพาะตำรวจนางเลิ้งน้องก็เท่าที่สัมผัสกันมาน้องก็รู้ว่าพวกพี่ก็ดูแลให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นถ้าวิธีการอย่างนี้ถ้าน้องได้รับความเดือดร้อนอย่างเงี้ยอย่างที่พี่บอกเดี๋ยวพี่น้องแจ้งเลยน้องอยากแจ้งอะไรแจ้งได้เลยให้ข้อมูลได้เต็มที่แล้วก็ทางร้อยเวรเนี่ย ทางร้อยเวรเขาก็จะรับเรื่องเนี่ยทางรองผู้กำกับสืบสวนเนี่ย ท่านรองผู้กำกับสืบสวนเนี่ยซึ่งวันนี้ก็มารับเรื่องด้วยตัวเองเดี๋ยวก็จะทำการพิสูจน์ได้ว่า
โอเคครับ
หาตัวคนบุคคลดังกล่าวเป็นตำรวจจริงไหมเนาะหลักการหนึ่งเป็นใครก่อนเนาะแล้วก็เป็นหน่วยงานไหนอะไรยังไงถ้าได้ข้อมูลก็อาจจะเชิญตัวเขามา
ได้ครับ ได้พี่ ได้ครับ
ว่ามาสอบถามว่าเหตุการณ์ดังกล่าวคือตัวเขาไหมเพราะอะไรต่างๆนานาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับพวกผมต้องการแบบนี้แหละครับ
แล้วก็ ถ้าเราต้องการจะมาพูดคุยกันอีกรอบนึงเดี๋ยวพี่ก็จะเชิญเรามาเดี๋ยวบังหรืออะไรก็ให้เบอร์ร้อยเวรไว้
ใช่ แต่ว่าต้องมีคนนั้นด้วยนะครับคนที่ทำร้ายให้คนที่อันนี้นี่
ได้
คนที่
ทำ
อ่า
บิดกุญแจต้องมีคนนี้ด้วย
ใช่
อ่าอ่าได้ได้ได้
ครับไม่ใช่ว่าเป็นคนอื่นมาผมจำหน้าได้แม่นเลยผมก็มี
ได้ เออเออได้ได้น้องได้
รูปถ่ายและหลักฐานชัดเจนเลย
คือวันนี้ที่เรามาเราต้องการถามเขาว่า เฮ้ยพี่ไม่เข้าใจประชาชนจริงเหรอหรือพี่ไม่สงสารหรือว่าพี่ทำโดยพลการเลยครับรับคำสั่งจากใคร
อืม อืม
แล้วอย่างนี้ประชาชนจะนอนจะข่มตานอนหลับได้ยังไง
พี่ไม่รู้นะพี่ยังไม่ได้ดูคลิปอะไรนะแต่ว่าเบื้องต้นก็มีข่าวมาเฉยแต่ว่าพี่หลักการคือ ทุกคนให้ได้ความเป็นธรรมหมดทุกคนนะตำรวจต้องให้ความเป็นธรรมกับพวกเราอยู่แล้วทุกคนนะ
ครับพี่
คือมันเหมือนบางทีประชาชนเจอตลกร้ายอ่ะ
อืม
คือมีคนคุยดีแล้วก็มีคนเชื่อเฉือนอ่ะ
อืม
คือผมว่ามันน่าเศร้าใจของสังคมไทยอ่ะ
อืม
คืออันนี้ผมเข้าใจมากๆนะกับประเด็นเราต่าง
ก็ แต่พี่โทษนะในมุมพี่นะพี่พูดจากใจความรู้สึกพี่นะพี่ให้ความสำคัญเรื่องสิทธิเสรีภาพพวกเราอยู่แล้วแล้วพี่ตระหนักอยู่แล้วว่าเรามีสิทธิเสรีภาพในการยิ่งสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนะแต่ว่าอย่างที่พี่เคยบอกบางหรือบอกลูกน้องว่าการแสดงออกมันต้องอยู่มันเป็นสิทธิอยู่แล้วแต่การแสดงออกมันต้องไม่กระทบต่อสิทธิผู้อื่นอันนี้พี่คือพี่ต้องเป็นผู้บังคับใช้
ๆครับครับ
ครับพี่
กฎหมายด้วยความเป็นธรรมเนาะดังนั้นอย่างนั้นน้องไม่ต้องไม่สบายใจเดี๋ยวตำรวจรับแจ้งความให้น้องอยากแจ้งอะไรแจ้งได้เลยนะ
อืมครับ
ละเอียดแล้วก็เดี๋ยวเสร็จปุ๊บแจ้งเสร็จปุ๊บให้เลยเบอร์โทร
ครับ
หลายๆคนเมื่อไหร่เผื่อน้องเปลี่ยนเบอร์เนาะใช้เบอร์นี้เบอร์พี่คนนี้เบอร์นี้เป็นพยานว่าไปแล้วก็จากนั้นก็เดี๋ยวทางเขาก็ตำรวจคนนี้เขาก็จะมีการสอบสวนแล้วก็ส่งให้ฝ่ายสืบสวนในการติดตามว่ารถคันที่ขับมาคือใครแล้วก็เป็นใครเป็นคนขับมาสังกัดตำรวจหน่วยไหนอะไรยังไงก็ต่อไปก็จะเป็นการพูดคุยกัน
ได้ครับพี่ โอเคถ้าได้แบบนี้เนี่ยคือพวกผมเนี่ยคือโอเค
นะ
โอเคเลย
เลยพี่ถ้าคุยตำรวจแบบนี้ได้ระบบแบบนี้แต่ว่า
โอเค ก็นี่ไงก็อย่างเงี้ยคืออันนี้คือขั้นตอนที่ต้องทำอยู่แล้ว
คือในทางความเป็นจริงถ้าไม่มีสื่อถ้าไม่มีอะไรมาถ้าแบบเป็นสอนออื่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือ
โทษไม่เนาะ
มันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ไงพี่
ไม่รู้นะสอนอเปี้ยทุกสอนอน่าจะเหมือนกันหมดนี่แหละแล้วก็
แต่ ว่าถ้าเกิดทุกสอนอเป็นแบบนี้เนี่ยคือพวกผมโอเคพี่รับเรื่องแล้วก็ดำเนินเรื่องให้ประชาชนแบบนี้
ทำทุกเรื่อง
โอเคพี่
พูดแล้วเมื่อกี้น่ะคุณป้าหรืออะไรเขามาเรื่องเก็บเงินอะไรต่างๆนะทำเต็มที่ทุกเรื่องเพราะอย่างที่พี่บอกว่า นี่คือโรงพักมันก็จากภาษีประชาชนนี่แหละทำต้องทำให้เต็มที่แต่ว่า พี่ก็เป็นห่วงแค่ว่าการแสดงออกซึ่งสิทธิเสรีภาพมันต้องอยู่ในกรอบกฎหมายแค่นั้นแหละนะ
โอ้ยพวกผมอยู่ในกรอบอยู่แล้วครับ
บางน่ารักอยู่แล้วโอเคลงเลยพี่ไปพี่เตรียมพร้อมไปอีกแล้วนะแค่ติดขัดอะไร
ครับ แล้ว
มีเบอร์พี่ไหม
ไม่มีครับ
มีอยู่ครับ
เอาชาติอะไรเนี่ย
ครับ
นิชาติใช่ไหม
ครับ
ที่โทรหาพี่นะโอเค
ที่พี่ต่อสายหาอีกคนนึงแล้วก็เอาเบอร์พี่มาให้ผม
คือพี่เป็นห่วงแค่ว่าถ้ามาอยากให้มันเกิดความเรียบร้อยเพราะ
คือ
ว่าโรงพักเนี่ยมันไม่ใช่ จะบริการเฉพาะน้องคนนี้โรงพักแห่งนี้มันต้องบริการคนทั้งหมดนะถ้าเรามาเยอะแล้วมัน
เข้าใจมันก็ดูแล เข้าใจ มัน
คนอื่น
ดูแลไม่ไหว
ประชาชนอื่นที่เขาเดือดร้อนมากๆเขาก็มาเข้ามาลงมาใช้บริการโรงพักไม่ได้นะ
คือมันเกิดเหตุเนี่ยประชาชนเขาก็โกรธมีสิทธิ์โกรธที่จะแบบว่าไปพุ่งเข้ามาแบบว่า
ใช่ใช่ได้ธรรมดาธรรมดา คนทั่วไปเนาะเข้าใจ
ใช่ครับ
เนาะพูดมาเลยไม่อึดอัดอะไรก็พูดมาแล้วก็สื่อสารมาแล้วก็ตำรวจจะทำให้เต็มที่นะ โอเคนะ
โอเคพี่
โอเคไป
ครับ
คุณพี่ลุยเลยทำตามขั้นตอนแล้วขอเบอร์โทรศัพท์
นะครับ
ติดขัดอะไรก็โทรหาพี่
ขอเลขรัชนีให้ด้วยนะคะ
นะครับ
ทุกคนเท่าเทียมกันหมดทำเต็มที่ทุกอัน
อันนี้เป็นแม่ครับเป็นแม่ผู้เสียหายครับ
เอาเหรอแม่นี่เหรอ ได้เลยได้เลยครับยินดี
เป็นแม่ผู้เสียหาย
ทางตำรวจแจ้งว่าจะ
ไอ้นะ
รับแจ้งความไว้แล้วจะไปสืบสวนต่อนะครับ
โอ้น้องคนไหน
จะแจ้งจะส่งเรื่องให้ร้อยเวรนะ ส่งให้หัวหน้าฝ่ายสืบสวนต่อไปสืบสวนว่าเขาเป็นใคร เป็นตำรวจจริงไหมหรือว่ามาจากไหน
ไอ้นะ
แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปแจ้งความกันนะครับ
สอบปากคำเลยสอบปากคำเจ้าของรถได้เลยแล้วก็ถ้าเป็นรถที่ รถที่มาใช่ไหมก็เจ้าของรถมาแสดงแล้วก็สอบปากคำ รับเลย ได้เลยได้เลย
ไม่ได้เอามา คือนี่คืออันนี้คือเสียหายอย่างเดียว ไม่เสียหาย คือของที่เสียหายคืออันนี้ครับ กุญแจเบี้ยวไขไม่ได้ครับ
ว่า
ได้ครับ
เพราะเดี๋ยวคือหลักการคือการแจ้ง
แค่
คือหลักการนี้
แจ้งพฤติการ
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 ใช่ให้แจ้ง
แต่ว่า พนักงานสอบสวนจะต้องไป
รวบรวมพยานหลักฐานทีนึงว่า กรณีดังกล่าวเป็นความผิดหรือไม่
โอเค
ใช่ใช่
แต่นี่คือ
ทุกคนมาแจ้งพฤติการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็ส่วนว่าจะเป็นความผิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนในการปรับข้อเท็จจริงใส่ข้อกฎหมายใช่ใช่โอเคนะ
ขอบคุณครับ
ป้าโอเคนะครับ
มีรูปถ่ายไหม
ไม่เอาใช่
อันนี้ผมถ่ายคลิปไว้
แล้วเบ้ากุญแจอยู่ที่รถ
ใช้อันสำรองไขเอา
แล้วดอก
ฮัลโหลครับอันนี้ใช่ เจ้าที่ตำรวจนะครับที่ผมจับคุณนะครับ
นั่นไงกุญแจบิดเบี้ยว
อ๋ออันนี้แกพอทราบไหมว่าแกติดต่อมาเรื่องอะไรพี่เพราะว่า
เอาอย่างนี้ก็ได้พี่จะได้
นี่คือกุญแจที่โดนกระชากไปนะครับ ที่มันเสียหายจนใช้การไม่ได้
ผมก็เพิ่งให้ค่าใช้จ่ายในการ
เอามาเปรียบเทียบกัน
ถ้าเราทำหนังสือร้องเรียนที่ตรวจสอบ
ได้ค่ะเดี๋ยว
คือเขาขับมาปาดหน้าแล้วเขาก็เดินมากระชากกุญแจออกไปนะครับ
หนูตอบทนายแล้วก็คุยว่าเรื่องเหตุการณ์แบบนี้ เราจะแจ้ง
อยู่ตรงไหนพี่ตอนนี้
เพราะว่าเมื่อคืนมันก็ดึกเนาะแล้วเมื่อเช้าหนูก็ติดต่อมาเป็นแบบนี้เนาะ
ก็ติดต่อทนาย
บอกแกนั่งรอตรงลงเลยพี่
ก็ เหตุการณ์ประมาณนี้เราฟ้องอะไรไม่ได้หรอกเรา ว่า แล้วเดี๋ยวอาจจะมาที่รอทนายแล้วก็เป็นทางการก่อนนะเพราะถ้าวันนี้อาจจะต้องรอทนายชั่วโมง2 ชั่วโมง เดี๋ยววันนี้ลงบันทึกประจำวันเลยค่ะ
แจ้งความลงบันทึกประจำวัน ขับรถ
หลักฐานทุกอย่างในโทรศัพท์ทุกอย่าง
เดี๋ยวทางเราจะแจ้งความแล้วส่งเรื่อง ให้พนักงานสอบสวนไปสืบสวนพฤติการต่อนะครับ ว่า ทางนั้นมีความผิดจริงไหม
ตำรวจอยู่ตรงไหนก็เอาตำรวจก็ว่ามันทำความ
คือมันเป็นคลิปวิดีโอเลยครับความยาว8 นาที
เป็นไลฟ์สดของเพจอะค่ะ
นี่ก็บอกว่าคือสำนวนของความ
ไม่ใช่ทำไมเหรอ
แต่ว่า บริษัทผู้กลับ
ครับ
เอานี้ให้นะ
เกี่ยวว่า
เก็บไว้แล้วบันทึกคลิปไว้ ก็กูนี่แหละคนหาของให้เลยรูปเมื่อกี้
เดี๋ยวสรุปอีกทีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะแจ้งความ แล้วให้ทางร้อยเวรส่ง เรื่องที่เราแจ้งความไปให้พนักงานสอบสวนสอบสวนต่อนะครับ สอบสวนกับ บุคคลเมื่อวานนะครับที่ได้มีการขับรถมาปาดหน้าเราแล้วดึงกุญแจแล้วมีท่าทีคุกคามทั้งคำพูดแล้วก็ท่าทางกิริยานะครับ ถ้าเราทางเราได้ขอดูบัตร ทางเขาก็แบบ ปฏิเสธจะให้เราไปที่ สน.หรืออะไรสักอย่างครับ แล้วอยู่เฉยเขาขับรถหนีออกไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมาตามดูนะครับว่าเรื่องที่แจ้งความจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวขอปิดไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
คุกคามอย่างนี้มีการยาม